ครับเป็นคุณจิรพรพิทักษ์จิตงาม จากสำนักงานจัดหางานจังหวัดปราจีนบุรีครับ ทางผู้อำนวยการโรงเรียนคณะคุณครูนักศึกษาทุกๆคน นะครับวันนี้ ผู้จัดการในฐานะของผู้รับอนุญาตโรงเรียน ดูแลนักเรียน ดูแลการศึกษามาอย่างยาวนานนะครับ สี่สิบปีสี่สิบกว่าแล้ว นี่แค่ทำงานนะก็น่าจะรุ่นรุ่นคุณพ่อคุณแม่พวกหนู แต่วันนี้ผู้จัดการเองนะหกสิบกว่าแล้ว นะครับ เห็นการเปลี่ยนแปลงของการศึกษามายาวนาน ยาวนานมากนะครับ ยาวนานจนกลัว แล้ววันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาบอกนักเรียนนักศึกษา ทุกครั้งที่กันเข้าไปสภาก็กลัว ไม่รู้เป็นความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิต ทั้งที่เคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดทั้งจังหวัดเนี่ยก็เป็นอยู่คนเดียว นะครับเข้าไปในสภาก็ถูกปฏิวัติ เข้าไปอีกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเขตสามอินบุรีนาดี แต่กี้นักศึกษาจะเห็นผู้การกองพูดเรื่องกัญชากัญชง และใบกระท่อม นะครับก็น่าตกใจ เห็นนักเรียนยังหัวเราะเลย ผู้จัดการพูดไปก็ นะครับ และกัญชากัญชงใบกระท่อมกำลังจะถูกต้องตามกฎหมายในโอกาสต่อไป ประเทศไทยกำลังจะเกิดการคงไม่ได้ปฏิวัติเหมือนกับทหารปฏิวัติการเมืองนะครับ แต่วันนี้ พูดกันกลัวเด็กๆกลัวคนอย่างพวกหนูเนี่ย วันนี้ผู้จัดการ ดำเนินชีวิตมาหกสิบห้าปีเนี่ย กลัวไปหมดแล้ว ความรู้ไม่ต้องบอกยังคุณครูเหมือนกันนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้อายุจะประมาณสักสามสิบโดยเฉลี่ยยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ย แล้วของคุณจิราพรตะกี้ก็ซิบบอกน้องเว้ยฟังนะ ความรู้ที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยแม้แต่นิดเดียว ผู้จัดการนั่งอยู่ในสภามันก็กดแต่ไอเนี่ยกันเนี่ย ทั้งสสองสสกดกันไม่พูดคุยกันต่างคนนั่งกันอยู่ไกลๆกดข้อมูลหากัน ชวนกันไปกินข้าวจะพูดเรื่องอะไรส่งแมสเสจหากัน พอจะพูดปุ๊บ ก็มันจะพูดเรื่องกัญชากดไปกัญชา search เข้าไปในเน็ตตุ๊ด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 ไหลออกมา ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องจ้างเลขาคอยหาความรู้ให้ใช่ไหมแล้วส่งปริ้นออกไปเป็นกระดาษ แต่วันนี้ไม่ต้องเลยอ่ะ ในช่วงเวลาวิกฤตปุ๊บเขาเกิดอะไรขึ้นมา กดความรู้แสดงว่าความรู้มันอยู่ในนี้หมดแล้วลูก อยู่นี่หมดแล้ว ไม่ได้ถามตัวเองสิ วันนี้ไม่อายเด็ก ใช้เฟซก็ไม่เป็น แล้วก็มานั่งสอนสอนใช้ทวิตเตอร์กูสิ เฮ้ยเฮ้ย นั่งใกล้ๆกันทั้งที่เป็นผู้อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนั่งอยู่ในสภาด้วยกัน สะกิดน้องๆพี่ add ไลน์ให้มั่ง พอจะ add ให้ กระซิบเลยทำไม่เป็นวะ ทำให้มั่ง กูจะบ้าตายแล้วกูจะทำยังไงกับเด็กรุ่นต่อไปเนี่ย ไม่อายครับที่จะบอกอย่างนั้นจริงๆนักเรียนครับ ก็จะไม่อายหรอกครับที่จะบอกไม่รู้ อีกหน่อยจะขีดคำว่าด็อกเตอร์ออก เพราะที่เรียนมาสี่สิบปีมันหมดแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้วครับ แล้ววันนี้ประเทศไทยก็เปลี่ยนแปลงไม่ใช่ประเทศไทยนะครับโลก มัน disruption เมื่อวานก็พูด ในสภา การศึกษามัน disrupt disrupt คือทำลายล้างหมดมันจะเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้น ถ้าผู้จัดการจะเล่าให้หนูฟังว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนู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 สมัยก่อนผู้จัดการใช้โทรศัพท์เครื่องเท่านี้เรียนรู้ครับมีอะไรสอนผมหน่อย นะครับ ผมผิดครับผมไม่เก่งเพราะผมยังใหม่ครับหนูพูดสามคำนี้นะครับ ผู้จัดการอยู่อเมริกาอยู่อังกฤษอยู่แคนาดาเขาบอก three kind word สามคำ three kind word good morning thank you I'm sorry สามคำไปเมืองจีน นะครับ ก็เหมือนกันตุ้ยปุยฉีนี่ฮาวสวัสดีครับสวัสดีครับตุ้ยปุยฉี สามคำเนี่ยรอดตายแล้ว อย่างเงี้ยทุกวันเป็นสสทุกวันนี้ ก็เดินไปอยากรู้ความรู้อะไรในสสน่ะในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีแต่คนใหญ่ๆผู้จัดการเนี่ยเดินไป คิดว่าตัวเองเป็นมด คิดว่าตัวเองเป็นช้าง เป็นช้างใหญ่กูนี่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนกูเป็นเจ้าของโรงเรียนกูเป็นผอ.กูใหญ่ในเขตพื้นที่กูกูเป็นสสเป็นตัวแทนแต่ช้างตัวเนี้ย พอเดินเข้าไปใกล้ภูเขาเรื่อยๆเดินเข้าไปเดินเข้าไปในสภา ไปเทียบเคียงกับภูเขา เราก็เลยเหมือนมด ที่ขาดความมั่นใจหมดเลย จะพูดกฎหมายครั้งหนึ่งก็ต้องไปสะกิดมองมองดูใครเนาะ ปุ๊บอยากรู้เรื่องนี้ เด็กอายุสามสิบพี่ก็ต้องไปสวัสดีเขาน้องสวัสดีครับ ยังไงสอนอามาเด้อเด้อเรื่องนี้ เขาก็จะหันมาบอกท่านบอกท่านเก่งจะตายไปท่านมีความรู้เก่งก็บางเรื่องเด้อ จำไว้ จะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง เหมือนด็อกเตอร์เนี่ย ไปเที่ยวทะเล แล้วก็มีเด็กกระโปโลจบป สี่ จะพาเรือใบไปด็อกเตอร์ไปเที่ยว ผู้จัดการด้วยความเก่งกล้ากระโดดขึ้นเรือใบเลยปึ๊บ แล้วก็ถามไอ้หนู มึงรู้ไหม ว่าน้ำขึ้นน้ำลงมันเพราะอะไรไม่รู้ครับ เอ้ยแล้วใบชักเรือเรือเนี่ยทำยังไงวะ ก็ไม่รู้ครับพ่อสอนมา แล้วรสน้ำทะเลมันถึงเค็มล่ะไม่รู้ครับ เอ้าแล้วเวลามึงจับหอยจับปลาทำไงอ่ะไม่รู้ครับ ผมก็ทำเขาบอกมา ด็อกเตอร์ก็เลยหันไปดูมึงนี่โง่โง่เนาะ รู้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง แล้วมึงรู้อะไรบ้างไม่รู้ครับไอ้เหี้ยไม่รู้สักอย่าง แป๊บเดียวเท่านั้นครับ พายุมา คลื่น เรือใบล่ม ล่มลง เด็กว่ายน้ำบอกท่าน ท่านท่านว่ายน้ำเป็นไหมเออไม่เป็น ด็อกเตอร์พูดคำไม่เป็นจมน้ำตายซะ ด็อกเตอร์รู้แม่งทุกเรื่องในโลกนี้ ไม่รู้อย่างเดียวคือเรื่องที่จะอยู่กลางทะเลว่าจะเอาตัวรอดยังไงทำไมไม่ใส่ร่มชูชีพเข้าไปไอเด็กคนนั้นไม่รู้แม่งสักเรื่องเดียวรู้อยู่เรื่องเดียวว่ากูอยู่กลางทะเลกูเอาตัวรอด เห็นไหม นิทานนี้สอนให้รู้ว่าไม่รู้เรื่องมากทำไมเหี้ยอะไรล่ะ รู้ในเรื่องที่ตัวเองอยากรู้จะทำให้ตัวเองอยู่รอดนี่แหละ เพราะนักเรียนไปฝึกงานวันนี้ เข้าไปทำงานนะครับไปหน่วยงานใดก็ช่างที่สถานประกอบการสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ควรรู้ในเรื่องที่ทำงานนักเรียนครับ ประหยัด สวัสดีขอบคุณขอโทษ รักสะอาดมีวินัยใช้ประหยัดปฏิบัติธรรม อาจารย์แจ็คครับ ให้คัมภีร์เล็กๆเนี่ยมันไปนั่งติดมือไปลูกหลานเราไป รักสะอาด ตะกี้เวลาเดินเข้ามาปุ๊บก็สอนจนครูเช็ดกระจก มึงช่างส่องกันเนาะ ส่องเดินเข้ามาก็ส่องกันแต่เคยคิดมาไหมกระจกมันก็มีชีวิต ฝุ่นแล้วฝุ่นเล่า เรียนรู้ครับมีอะไรสอนผมหน่อย นะครับ ผมผิดครับผมไม่เก่งเพราะผมยังใหม่ครับหนูพูดสามคำนี้นะครับ ผู้การอยู่อเมริกาอยู่อังกฤษอยู่แคนาดาเขาบอก three kind word สามคำ three kind word good morning thank you I'm sorry สามคำไปเมืองจีน นะครับ ก็เหมือนกันตุ้ยปุยฉีนี่ฮาวสวัสดีครับสวัสดีครับตุ้ยปุยฉี สามคำเนี่ยรอดตายแล้ว อย่างเงี้ยทุกวันเป็นสสทุกวันนี้ ก็เดินไปอยากรู้ความรู้อะไรในสสน่ะในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีแต่คนใหญ่ๆผู้จัดการเนี่ยเดินไป คิดว่าตัวเองเป็นมด คิดว่าตัวเองเป็นช้าง เป็นช้างใหญ่กูนี่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนกูเป็นเจ้าของโรงเรียนกูเป็นผอ.กูใหญ่ในเขตพื้นที่กูกูเป็นสสเป็นตัวแทนแต่ช้างตัวเนี้ย พอเดินเข้าไปใกล้ภูเขาเรื่อยๆเดินเข้าไปเดินเข้าไปในสภา ไปเทียบเคียงกับภูเขา เราก็เลยเหมือนมด ที่ขาดความมั่นใจหมดเลย จะพูดกฎหมายครั้งหนึ่งก็ต้องไปสะกิดมองมองดูใครเนาะ ปุ๊บอยากรู้เรื่องนี้ เด็กอายุสามสิบพี่ก็ต้องไปสวัสดีเขาน้องสวัสดีครับ ยังไงสอนอาร์มเด้อเด้อเรื่องนี้ เขาก็จะหันมาบอกท่านบอกท่านเก่งจะตายไปท่านมีความรู้เก่งก็บางเรื่องเด้อ จำไว้ จะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง เหมือนด็อกเตอร์เนี่ย ไปเที่ยวทะเล แล้วก็มีเด็กกระโปโลจบป สี่ จะพาเรือใบไปด็อกเตอร์ไปเที่ยว ผู้จัดการด้วยความเก่งกล้ากระโดดขึ้นเรือใบเลยปึ๊บ แล้วก็ถามไอ้หนูมึงรู้ไหม ว่าน้ำขึ้นน้ำลงมันเพราะอะไรไม่รู้ครับ เอ้ยแล้วใบชักเรือเรือเนี่ยทำยังไงวะ ก็ไม่รู้ครับพ่อสอนมา แล้วรสน้ำทะเลมันถึงเค็มล่ะไม่รู้ครับ เอ้าแล้วเวลามึงจับหอยจับปลาทำไงอ่ะไม่รู้ครับ ผมก็ทำเขาบอกมา ด็อกเตอร์ก็เลยหันไปดูมึงนี่โง่โง่เนาะ รู้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง แล้วมึงรู้อะไรบ้างไม่รู้ครับไอ้เหี้ยไม่รู้สักอย่าง แป๊บเดียวเท่านั้นครับ พายุมา คลื่น เรือใบล่ม ล่มลง เด็กว่ายน้ำบอกท่าน ท่านท่านว่ายน้ำเป็นไหมเออไม่เป็น ด็อกเตอร์พูดคำไม่เป็นจมน้ำตายซะ ด็อกเตอร์รู้แม่งทุกเรื่องในโลกนี้ ไม่รู้อย่างเดียวคือเรื่องที่จะอยู่กลางทะเลว่าจะเอาตัวรอดยังไงทำไมไม่ใส่ร่มชูชีพเข้าไปไอเด็กคนนั้นไม่รู้แม่งสักเรื่องเดียวรู้อยู่เรื่องเดียวว่ากูอยู่กลางทะเลกูเอาตัวรอด เห็นไหม นิทานนี้สอนให้รู้ว่าไม่รู้เรื่องมากทำไมเหี้ยอะไรล่ะ รู้ในเรื่องที่ตัวเองอยากรู้จะทำให้ตัวเองอยู่รอดนี่แหละ เพราะนักเรียนไปฝึกงานวันนี้ เข้าไปทำงานนะครับไปหน่วยงานใดก็ช่างที่สถานประกอบการสวัสดีครับสวัสดีค่ะ ควรรู้ในเรื่องที่ทำงานนักเรียนครับ ประหยัด สวัสดีขอบคุณขอโทษ รักสะอาด มีวินัยใช้ประหยัดปฏิบัติธรรม อาจารย์แจ็คครับ ให้คัมภีร์เล็กๆเนี่ยมันไปได้ติดมือไปลูกหลานเราไป รักสะอาด